กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยลาวพัฒนาแนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่าน เจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์พุธศุกร์กับช่องกูรูเลขเด็ดนะคะ วันนี้จะมาวิเคราะห์แนวทางของหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนอื่นเรามาดูผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วเลขที่ออกคือ เจ็ด แปด เจ็ด สาม สาม เก้า สามตัวบนคือ สาม สาม เก้า และสองตัวบนคือ สาม เก้า ส่วนเลขล่างสองตัวคือ เจ็ด สาม งวดที่แล้วแอดให้เลขเด่น เก้า และรอง ศูนย์ งวดนี้เข้าแต่เลขเด่นตัวเดียวนะคะ ส่วนเลขรองหลุดค่ะ ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี สายรูดหรือสายวิ่งนะคะ ส่วนตัวเจาะในกลุ่มเลขสี่ตัวงวดนี้หลุดนะคะ แต่ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนที่เล่นในส่วนของกลุ่มเลขหกตัวก็ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ เพราะกลุ่มเลขเจาะที่แอดให้ไปคือ เจ็ดแปด ก็คือเข้าล่างตรงๆของกลุ่มเลขหกตัวนะคะ แต่ส่วนใหญ่ช่องแอดจะเน้นให้กลุ่มเลขสี่ตัวมากกว่าในการเก็บสถิตินะคะ แต่ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนจะเอาเลขเด่นเลขรองที่แอดให้ไปไปวิ่งหรือในรูดของกลุ่มเลขหกตัวก็ยินดีค่ะ ยินดีด้วยค่ะสำหรับ เอฟ ซี ที่ถูกรางวัลนะคะ ยังไงคอมเมนต์เขียนมาเล่าให้แอดฟังบ้าง จะติชมช่องยังไงเขียนแนะนำมาได้นะคะแอดอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ ส่วนกลุ่มเลขสามตัวก็ยังหลุดนะคะ ไม่เข้าค่ะ สำหรับตัวเลขที่แอดให้เป็นแค่เพียงแนวทางในการตัดสินใจเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะมีเข้าบ้าง หลุดบ้าง แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลของตัวแอดเอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ มาลุ้นกันใหม่กับงวดต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องให้แอดด้วยนะคะ ฝากดูคลิปและดูโฆษณาให้แอดด้วยค่ะ อย่างน้อยก็เป็นรายได้ส่วนหนึ่งให้แก่ช่อง จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ยังไงงวดต่อไปจะมีแนวทางเป็นยังไง โปรดติดตามรับชมได้เลยค่ะแนวทางหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขเด่นวันนี้ เด่นหนึ่ง รองเก้า ตัวเจาะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ สาม ห้า สี่ ห้า ห้า เก้า หก สาม หก แปด เจ็ด เก้า แปด เก้า และ เก้า หนึ่ง ชุดสามตัว แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก แปด หนึ่ง หก สาม และ ห้า แปด เก้า เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตาม ไม่ชอบ ปล่อยผ่านได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ